สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิง
กล้องนะครับและร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราอีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ แล้วก็มาอยู่ณสถานที่แห่งใหม่แล้วนั่นเองนะคะบนถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
หาไม่ยากสามารถเปิด Google Map นะคะ search ชื่อร้านได้เลย เพราะว่าเราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับเนาะเข้าได้หลายทางมาก
เข้าได้หลายทางใช
นะครับ
่
แล้วก็เข้ามาเจอกันที่นี่ที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็เดือนนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษว้าวๆ
ใช่ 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 ว้าวๆ ให้กันทุกทุกคันเลยนะคะ
แน่นอน ใช่ครับแล้วก็
ลดสูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แต่ว่ายังไม่ใช่คันนี้นะ
ใช่
คันนี้ลดไม่ถึง หนึ่งแสน ส่วนคันไหนที่จะลดถึง หนึ่งแสนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามชมคลิปกันไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าวันนี้จะพามาดูสุดหล่อคันนี้ก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าตอนป้ายแดงนะคะ เป็นออปชั่นที่แพงสุดในรุ่นแล้ว เป็นตัวไหนคะก้อง
คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่
ค่ะ
Elite Edition นะครับตัวท็อปขับสี่นะมาในปี
ใช่
สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้
ใช่
ได้ติดสีเดิมๆนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ขับสี่กันไปเลย
ขับสี่กันไปเลยนะคะ
นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะคันนี้ดีมากๆเลยนะครับออปชันเขาก็จัดเต็มแต่งหล่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับได้หลังคา
ใช่ ใช่
black top มาให้ด้วยนะ
เห็นสีขาวแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ติดสีเดิมๆจากป้ายแดงนะคะแล้วก็ได้หลังคา
ใช่
black top เดี๋ยวบอกที่มาที่ไปของเจ้าคันนี้ก่อน เพราะว่าลูกค้าหลายคนจะชอบสงสัยว่าขายทำไม
ได้ครับ ใช่
<laughs> ที่มาที่ไปของเจ้าของคนนี้นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาชื่อลิซ่า
อ่าไม่ใช่ลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ กำลังจะเล่นมุกพอดี เดี๋ยวพี่พี เอฟ ซี หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักลิซ่าแบ็คพิงค์แต่หลายคนก็ต้องรู้จักนะคะแต่เขาชื่อลิซ่าเหมือนกันเป็นชาวต่างชาติ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็
อือฮึ
เขาเป็นอาจารย์สอนภาษาอยู่ในโรงเรียนนานาชาติที่ชลบุรีนั่นเองนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนเขากำลังเอ่อจะย้ายประเทศ เขาก็เสียดาย
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาย้ายประเทศเนี่ยเขาเอาไว้เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เขาก็เลยตัดสินใจขาย
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเดินทางกลับไปหน้าประเทศเขา
อือฮึ ครับ
คือเขาเป็นชาวถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะ เป็นชาวอังกฤษถ้าจำไม่ผิดนะ
อังกฤษ นะครับ
ก็คือว่าเป็นต่างชาติเลยอะแหละ พูดภาษาไทยไม่ได้เลย
อือฮึ อืม
อ่ะ
อืม
ก็เวลาต่างชาติเนี่ย เขาจะมีมาตรฐานอยู่อย่างคือรถจะต้องเนียบ
อืม
อะไรก็ตามที่มีเอกสารศูนย์ออกมาให้เนี่ย เขาจะเข้าร่วมทุกอัน
ใช่
เนาะ เท่านั้นยังไม่พอนะ คือต้องเช็คศูนย์ตลอด เพราะว่าเขาไปซ่อมอู่นอกไม่เป็นอยู่แล้ว
ถูกต้องครับเขาไม่รู้จักอูนอกด้วย
ค่ะ ใช่ แล้วเขาก็ต้องความต้องการความมีมาตรฐานเนาะเพราะว่าถ้ามีอะไรเนี่ย
ถูกต้องครับ
คืออย่างน้อยศูนย์บริการอ่ะเขาก็ยังรับผิดชอบ เวลาเปลี่ยนอะไรมาเนี่ย เปลี่ยนอะไรหนึ่งตัวหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยเขาจะมีระยะรับประกันอยู่
ใช่ครับ
แต่ละศูนย์ไม่แน่ใจว่าเท่ากันหรือเปล่า บางที่ก็สามเดือนหกเดือนแล้วแต่อะไรแต่ละชิ้นเนาะ
อือฮึ ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ แต่ว่าเวลาถ้าเราเข้าข้างนอกเนี่ย บางที่เขาก็มีรับประกัน บางที่ก็ไม่มีรับประกัน
ครับ
ชาวต่างชาติเขาก็จะแบบค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของตัวส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้กล้องพาดูประวัติอีกทีหนึ่ง
อือฮึ ได้ครับ
เนาะ อย่างที่กล้องบอกเลยว่า คันนี้เออ มาครบคันแล้วก็หล่อมาก
มาครบ รอแล้ว <coughs> เจ้าของเดิมอะเขาดูแลดี
ค่ะ
อะไรที่มันไม่เรียบร้อยอะครับ
อือหือ
เขาสั่งเคลมกับศูนย์เลย
อ่ะกล้องพูดถึงเรื่องการสั่งเคลมนะคะ ก็คือ
อือฮึ
รถโฉมนี้เนี่ย ถ้ารถเข้าศูนย์ตลอดนะ
อือฮึ
เออศูนย์เขาจะมีจดหมายเหมือนวันนั้นน่ะเขาเอาให้ดูอยู่
อือฮึ ครับ
เออเป็นจดหมายเหมือนให้เคลมตัวหน้าจอกลาง
อ๋อ
ค่ะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็เลยเอารถเข้าศูนย์เพราะว่าเขาเข้าศูนย์ตลอด
ครับ
แล้วก็เลยขอเคลมในส่วนของทำเรื่องเคลมตัวส่วนของจอกลางไว้
จอกลาง
เนาะ
นะครับแล้วก็มี ดวงไฟ
ดวงไฟ
ดวงไฟด้านหน้าแล้วก็โลโก้ด้านหน้าด้วย
ใช่ใช่ก็คือตัวเนี้ย
นะครับ ได้ใหม่เลย
ได้ใหม่เลยใช่ใหม่แกะกล่อง
ใหม่แกะกล่องจากศูนย์
<laughs> ใช่เพราะว่าตอนที่เราไปเอาอ่ะคือเขาทำหนังสือเคลมไว้แล้วก็เราก็เลยเป็นคนขอหนังสือเคลมเขามาแล้วก็เอาไปเปลี่ยนแต่ถามว่าทำไมถึงต้องเคลมเพราะว่าเขามีออกเอกสารมาให้
นะครับ อือฮึ อือฮึ
ถ้าท่านไหนเคยซื้อป้ายแดงแล้ว มันจะมีเป็นบางล็อตเนาะที่เขาแบบว่าเอ้ยเปลี่ยนสายคาด
อือฮึ
belt เอ้ยเปลี่ยนหน้าจอกลางอะไรเงี้ยเขาทางศูนย์บริการเขาเรียกว่าอะไรทางโชว์เขาเรียกอะไรป้ายแดงเขาก็จะมีออกเอกสารมาให้เป็นล็อตล็อตซึ่งแต่ละล็อตเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เขาจะให้เฉพาะส่งให้เฉพาะรถที่มีประวัติเข้าสู่ชัดเจน
อืม
ถึงจะได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวพวกนี้นะคะ
โอ้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลย
ได้ครับ
ย้ำรุ่นอีกทีหนึ่ง
นะคันนี้ Pajero Sport เอ้ยสองจุดสี่
ค่ะ
Elite Edition
Elite Edition
นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวท็อปขับสี่หลังคา Black Top นะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ คือเป็นตัวที่แต่งครบมาจากโรงงานเลยนะแล้วก็คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาไปเลยละกัน
ใช่ โอเคครับ
วันนี้ไม่ให้รอนาน
ใช่
<laughs> คันนี้นะคะ
นะ
ปกติเอ่อ คร่าวๆ คันนี้ปกติตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ลดให้อยู่ที่
สามหมื่นบาทนะครับเหลือเพียง
สามหมื่นบาทเนาะสามหมื่น
หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่
ซื้อสดกับเราไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ค่ะ
ซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คันนี้ถ้าท่านไหนซื้อสดนะ อย่างที่ก้องบอกว่านอกจากไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ คันนี้เองนะ ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้ต่อด้วย
อ๋อ ได้เลยอันนี้ดีมากๆใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีหนึ่ง ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้หน้ากระจังเนี่ยเขาจะเป็นสีดำมาให้ แล้วก็จะมีตัวหนังสือตัวฝากระโปรงมาให้คำว่า Pajero Sport มาแบบนี้นะ ได้ทะเบียนสวย จริงๆก็จำง่ายนะทะเบียนเนาะ
ใช่ครับ
เก้าศูนย์สามศูนย์ นะคะ
ใช่
มีออปชั่นกล้องรอบคันมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กะระยะมาให้หมดแล้วนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
ไฟหน้าเป็นตัวใหม่หมดแล้วนี่ไฟใสหมดเลย แล้วก็ได้เปลี่ยนไฟชุดใหม่ใหม่เอี่ยมเลยจากศูนย์ให้เลยนะคะ
ใหม่มากครับ
นี่แล้วก็มีในส่วนของล้ออัลลอยซึ่งล้ออัลลอยตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าจะให้เป็น
ร้อนลอย
รุ่นเฉพาะ Elite Edition นั่นเอง ตัวอื่นไม่ได้ให้นะคะ ถ้าเป็นตัวเฉดตัวนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็อ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องวนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าดูภายในกันนะคะ
ได้ครับ
พาวนดูในความสวยของเจ้าคันนี้กัน เพราะว่าคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ติดสีเดิมๆเลย รุ่นนี้มีระบบ Kick Sensor ฝาท้ายให้ด้วยเช่นกันนะ
นะครับ
ด้านท้ายก็ติดคำว่า Pajero Sport โฟร์ Wheel มาแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมาครบครันเรื่องความปลอดภัยเนี่ย Pajero ไม่น้อยหน้าใคร แต่ว่าซื้อได้ในราคาย่อมเยานะคะ หลังคาเป็น black top อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนพาดูภายในต้องบอกก่อนว่าหลายท่านซีเรียสในเรื่องของตัว Blind Spot ก็คือจุดแจ้งเตือนมุมอับนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Elite Edition ให้มาแล้วนั่นเองอ่ะ
ตรงนี้นะครับใน
นี่เลย มาดูภายในกันต่อ คันนี้รถใช้น้อยมากด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่า ตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะปกติเขาก็จะสอนหนังสือใช่ปะ
อือฮึ
เขาก็จะมีแบบพาลูกไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย อันนี้หน้าจอนะคะที่ได้มาใหม่จากศูนย์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีทางศูนย์นะเขามีเอกสารมาว่าให้เข้าไปเปลี่ยนในส่วนของตัวอะไหล่นั่นเองอ่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังโหลด
ครับ
Navigator งั้นเดี๋ยวลองเข้าตัวกล้องรอบคันให้ดูก่อนนะ นี่กล้องรอบคันเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นนะคะแอร์เป็นอัตโนมัติมีระบบฟอกอากาศ nanoe ให้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าอย่างที่หญิงบอกว่า เปิดด้านในก็ได้ หรือว่าจะไปเขาเรียกอะไร kick sensor
ด้านหลังได้เลย
พูดบ้านๆก็คือเตะแหละ
เตะ
<laughs> เตะฝาท้าย
เตะเปิด
แต่ไม่ต้องแบบ feel อารมณ์เหมือนเตะเมียอย่างนี้นะไม่ต้องเอาเตะเบาๆพอเตะแบบสัมผัสเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เอา ใช่ครับ อืม
อ่ะนี่นะแอร์เป็นอัตโนมัติ แล้วก็จริงๆตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรที่ชาร์จไร้สาย
อืม ใช่ครับ
แต่ว่าชาร์จเข้าได้กี่วัตต์อันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
<laughs> ไม่แน่ใจ แล้วก็เกียร์ โฟร์ wheel อยู่บริเวณนี้นะคะ มีช่วยลงเขาอะไรให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารใหม่อยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็หูฟังนี่ อยู่ครบ อยู่ครบนะคะ หูฟัง ปาเจโร่อ่ะเขาจะเป็นรุ่นที่ให้หูฟังใช้ร่วมกับเครื่องเสียงเขาเรียกอะไรจอด้านหลังกล้องเนาะ
ใช่ครับ
ใช้กับจอด้านหลังอ่ะแล้วก็เดี๋ยวหญิงขออนุญาตพาดูในส่วนของ เลขไมล์แล้วก็ลืมบอกนะคันนี้กุญแจให้ครบสองชุดนะคะกุญแจมาครบ สวยสภาพใหม่มากๆใครที่อยากได้รถขับเคลื่อนสี่ล้อในราคาย่อมเยานะ นี่แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะมีในส่วนของตัวเกียร์ paddle shift มาให้เราด้วยเช่นกันด้านซ้ายด้านขวาเลยขับขี่ง่าย รถใช้น้อยเลขไมล์แท้นะคะเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นมีประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนเลยเรื่องของความปลอดภัยนะคันนี้คือใส่มาให้ครบหมดแล้วเพราะว่าเขาเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวให้กล้องพาดูเอกสารค่ะ
ใช่ นี่นะครับ คู่มือ book service อยู่ครบนะครับ
ค่ะ
นี่และมีประวัติการเข้าสู่ของเขานะ
ค่ะ
เลขไมล์สี่หมื่นแต่เขามาครบทุกครั้งเลย
ครบทุกครั้ง
นะครับ นี่อันนี้นะครับชัดเจน
เดี๋ยวขอ
ส่วนอ่ะ
ขออนุญาตแทรกนิดนึงกล้องก็คือว่าคันนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่หญิงเปิดดูคร่าวๆเขายังมีในส่วนของตัวฟรีค่าแรงเนาะเขาเรียกฟรีค่าอะไรนะ
ได้ครับ อ่าใช่ ค่าแรงเช็ค
เนี่ยเนาะค่าแรงเช็คนะคะก็ยัง
บัตร ตรวจเช็คฟรีตามระยะนะครับ
ใช่ ใช่ ระยะได้ถึงก่อน
ใช่
ยังเขาให้เข้าได้ถึงแสนโล
ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าตอนนี้รถมันเพิ่งจะสี่หมื่นกว่าโล
สี่หมื่น
ใช่เพิ่งสี่หมื่นก็คือเขาใช้ไปประมาณ
ใช่ครับ อันนี้เจ็ดครั้ง
เนี่ยก็คือเจ็ดครั้งเพราะว่าเขาฉีกตามระยะนะคะ
ตะ
เพราะว่ามันจะมีเดือนกำหนดเห็นไหมทุกคนมันจะมีเดือนระยะทางไม่ถึงแต่ว่าระยะเวลาถึง
ใช่ ใช่ครับ อืม อืม
เนี่ยเขาก็จะมีลงแล้วว่ารอบแปดหมื่นโลเนี่ยต้องไปเช็คเนี่ยไม่เกินสี่สิบแปดเดือนก็คือสิบสามเดือนสิบเอ็ดหกแปดเนี่ย
ใช่ เขาขีดเส้นใต้ไว้ข้างล่างเลย
แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ
ใช่ครับ เนาะ
จะได้ไม่เสียสิทธิ์เผื่อท่านไหนซื้อไปเนี่ยได้ถึงแสนโล
ก็ถึง ครั้งที่สิบ ใช่ครับ
ถึงหกสิบเดือน
อืม
นะก็คือระยะทางไม่ถึงแต่เวลาถึงก็ต้องใช้
นะ แต่เวลาถึง ใช่ครับนะ
อ่ะ แล้วมีอะไรอีกเอ่ย
และ ใครที่ซื้อสดนะครับก็นี่ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีๆไปเลยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
อ๋อใช่
ยันสิ้นปีนี้
สิ้นปีเลยใช้ต่อได้อีกหลายเดือนเลย
นะครับใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นของประกันของอะไรคะ
เนาะ คันนี้คุ้มภัยโตเกียวมารีนครับ
คุ้มภัยโตเกียวมารีนั่นเองก็เคลมไม่ยากเนาะ
ใช่ นะครับนะ
แต่ว่าถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เมื่อกี้ลืมให้ดูภาษีตัวภาษีหมดปีหกเก้าแล้ววันที่เท่าไหร่
ถูกต้องครับ อ๋อ ใช่ เจ็ดมีนาหกเก้าต่อให้แล้วเรียบร้อย
เนาะ เจ็ดมีนาหกเก้า เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก็มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้แล้วนะแล้วก็
นะครับ นะ นะครับแล้วก็ อันนี้มีกล้องบันทึกการเดินทาง
มี กล้องบันทึกการเดินทางให้ครบคันเลยค่ะทุกคนออปชั่นครบแต่สิ่งที่ทุกคนชอบอะเพราะว่าหลายคนหารถเกียร์โฟ
นะครับ อืม
ใช่เลยคันนี้เกียร์โฟมาแล้ว
ใช่ ช่วงนี้ฝนตกหรือว่าใครที่มีออกทริปไปต่างจังหวัดนะ
ใช่ ใช
ขับ่สี่นี้ได้เลย หรือบางคนนะครับ
ใช่
บ้านอยู่แบบต่างจังหวัดแล้วจำเป็นต้องขึ้นเขานะครับลูกค้าบางคนใช้ได้เหมือนกัน
อืม ก็ใช้ได้ ใช่ใช้ได้เลย
นะครับ อันนี้สภาพเบาะตอนหลัง นี่สภาพใหม่มากๆนะครับ
ใหม่เลย
นี่
แล้วก็รุ่น Elite Edition นะทุกคนถ้าดูรีวิวหญิงอาจจะรู้ว่าหญิงจะบอกตลอดว่ารุ่นเนี้ยเขาจะให้เบาะเบาะหนังชนิดพิเศษกว่ารุ่นอื่นเขาจะให้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะก็คือตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อนให้ด้วยนั่นเองนะช่วยได้จริงๆนะอันเนี้ยเราลองมาหลายยี่ห้อแล้วอันนี้ก็เป็นจอกลางที่มาจากศูนย์นะคะคันนี้ครบครบแบบครบจริงๆเพราะว่าสังเกตหลายหลายครั้งแล้วถ้าฝรั่งซื้อรถเนี่ยเขาจะชอบซื้อเกียร์โฟเนาะ
ใช่ครับ อืม อืม ใช่ครับ เอาให้ครบเลย
เอาให้ครบ
ใช่ครับ
เหมือนที่มาซื้อรถที่ร้านเราก็หาแต่เกียร์โฟ
ใช่
จ้ะ แต่ จริงๆต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้ารุ่นนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเกียร์ four มันไม่จำเป็นสำหรับเรา เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้เกียร์ four ขนาดนั้น ก็คือออปชั่นตัวเดียวกันเลยเนี่ยหญิงมีทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่นะคะ ถ้าขับสองจะได้ปีใหม่ขึ้นใช่ไหมกล้องเนาะเป็นปียี่สิบสามปะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าเป็นปียี่สิบสามออปชั่นตัวเดียวกันหมดเลย ต่างกันแค่เกียร์ four wheel นะคะ
ใช่
ใครอยากได้ขับสองก็ทักเข้ามา แต่ว่าถ้าขับสี่ก็ดูรีวิวคันนี้ได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วก็ด้านท้ายก็ติด Pajero Sport Elite Edition four Wheel นี่ที่พาดูไปแล้วเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ย้ำให้อีกทีหนึ่งในเรื่องของตัว ฝาท้ายไฟฟ้า ระบบสัมผัสเตะ <laughs> เพราะว่า
ใช่ครับ
อันเนี้ยเป็นรุ่นที่เวลาใช้งานจริงอ่ะ มันค่อนข้างเขาเรียกอะไรมันเสถียรปะ บางยี่ห้ออ่ะคือ
กว่าจะเตะได้ กว่าจะสัมผัสให้เขารู้สึก
<laughs> แต่เป็นสิบรอบ
อืม
เมื่อไหร่จะเปิดตกลงมีออปชันนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ <laughs>
อ่ะไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยว เราจะ ขอวนด้านข้างอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะให้กล้องพาดูฝาท้าย
ใช่ครับ
เอ้ย
ได้ครับ
ห้องเครื่อง
ห้องเครื่อง
เนาะห้องเครื่องยนต์นะคะ
ได้ครับ
มา เดี๋ยวเรามาสลับกันเลย ให้กล้องพาดู
โอเค
ห้องเครื่องนิดนึง
ได้ครับ
เอ้ยเมื่อกี้เราพาดูด้านท้าย เพราะด้านท้ายยังยังเนาะ
ยังครับเดี๋ยวเปิดเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยไหม
ใช่ เมื่อกี้ลืมค่ะทุกคนขออภัย ช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย วันนี้เป็นวันที่สอง
นะ วันที่สองของร้านใหม่
มิถุนาหกแปดเป็นวันดีนะ
นะครับนี่
วันนี้ร้านเราไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วด้วยนะคะ
อันนี้ นะครับ ใช่นะ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคน
ใช่
รวมถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ด้วย
ถูกต้องครับนะเราจะรวยไปด้วยกัน
ใช่ เราจะรวยไปด้วยกัน
นะ นะครับอันนี้หัวน็อตเดิมนะครับตะเข็บเดิมรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะครับ
หัวน็อตเดิม ใช่ ใช่นี่เลย
นี่แบบนี้อันนี้จะไม่มียางอะไรให้แล้วเรียบนะครับ
ใช่โฉมนี้ไม่มียางอะไหล่
จะเป็น ตัวปะยางฉุกเฉินมาให้แบบนี้นะครับ
ใช่ ครบคันหมดค่ะ
ใช่ สวยงามครับคันนี้นะฝ้าเพดานไม่มีริ้วรอยนะครับหัวน็อตเดิม่ตะเข็บเดิมฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้ว
ใช ไม่เคยมีจมน้ำไม่เคยมีน้ำท่วม
นะ ใช่
ซื้อรถกับเราสบายใจได้ เพราะว่าเราเราเวลาเราซื้ออะเราคัดยิ่งกว่าลูกค้าคัดอีก
ใช่ครับ ใช่
<laughs> เราคือเช็คอะไรได้เราเช็คหมดทุกอย่างนะคะ
คือถ้าใครดูคลิปเราแล้วไว้ใจเฮียนะเฮียวิทยานะครับได้
คันรถเองทุกคัน
ใช่จะได้รถสวยรถดีไปใช้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูภายในห้องเครื่องนี่เป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ หัวน็อตเดิมหมดนะ
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิม
ค่ะ
นะเดี๋ยวเรารีบรีวิว นิดนึง
มีเสียงแทรกเล็กน้อย
ใช่ นะครับเครื่องยนต์อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานดีมากๆนะครับเพราะว่าเข้าศูนย์ตรวจเช็คทุกระยะเลยนะครับ
ค่ะ
เนาะ
เครื่องไม่เคยฮีทนะคะสีแต้มจากโรงงานยังอยู่ทุกจุด
ไม่มีเลย นะครับ ใช่นะครับ
อ่ะ ย้ำราคา
คันนี้ นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ Elite Edition คันนี้ขับ สี่ นะครับ มาในปี สองพันยี่สิบสอง ราคาพิเศษนะครับ เอาไปใช้ได้เลยในราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะครับ แล้วก็คันนี้ได้ส่วนลด สามหมื่น บาท
ใช่ราคาปกติอยู่ที่ล้านเก้าหมื่นเก้าพันวันนี้เหลือแค่ล้านหกหมื่นเก้านะคะ
นะ เก้าหมื่นเก้าพันนะครับ ใช่ ซื้อสดกับเราไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช
นะค่รับ ซื้อจากไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับสูงสุด
ใช่ค่ะ
แปดสิบสี่ งวดนะ
สนใจก็โทรหาหญิงที่เบอร์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ หรือจะโทรหากล้องได้ที่เบอร์
ใช่ เบอร์กล้องนะครับ ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่เก้า หกสามห้าเก้า ครับ
จ้า วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ